แต่ไอ้นู่นจากแยกบางนานะมันเดินทางไกลกว่านี้ มันจะมากันเลย
ไกลไกลตรงนี้
ตรงนี้แห้งก่อน
แล้วเดี๋ยวให้เปิดท่อดูดิ จะได้รู้
มันต้องบริหาร
ท่อ
นี่ลงปุ๊บ
โดนไม่เปิด
อ้าว
วางใหม่เส้นหนึ่ง
มาลองดูเป็นไง มาลุยต่อ มาเก็บ งานเมื่อคืนตรงนี้ท่วม เลยมาดูด้วยว่ามันปัญหามันคืออะไร จริงแล้วมันเป็นเรื่อง จุดแต่ละจุดที่ต้องดูละเอียดนะ
วางใหม่เส้นหนึ่งก็ระดับในเนี่ย
นี่อยู่ซอยอุดมสุขนะก็บอกว่าเมื่อวานอุดมสุขท่วมฝั่งขา ออกจากซอยนะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยมาดู
อันนี้สูงนะ อันนี้สูงกว่า
จริงท่อก็จะมีตัว
อันนี้ต่ำกว่า
แสดงว่าเหิน
เป็นไงนะ
แสดงว่าท่อมันเหิน
เหินคือ
คือสโลปมันไม่ได้ครับ
มีท่อประปาขวางอยู่ข้างในหน่อยหนึ่งแต่ว่านี่ก็เป็นของเก่าอยู่แล้ว ก็ต้องเคลียร์ท่อนิดหนึ่งนะ
ขวานะ
ฝั่งก็ไม่สูง
หมดเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นสูงกว่า
หน่อยเวลามันออกมาก็ออกช้าออกช้า
ก็ดูดข้ามได้ป่ะ ตั้งปั๊มดูดเพิ่มไหม
เดี๋ยวตั้งตรงนี้แล้วดูด
คือของวันนี้บางทีดูในแปลนดูไม่ออกนะ มันต้องมาลุยแก้หน้างาน นั่นคืนนี้ห้ามท่วมนะตรงเนี้ย 101/1ด้วย เมื่อคืนก็มีมาดูด101/1หน่อยดูดเลนเพิ่ม ไปดูตรงนั้นหน่อยดิตรงที่ทิ้งไอ้อุปกรณ์ทิ้งของไว้อะ อันนี้ก็คือคนสำคัญของเรานะสำนักเราอยู่ฝ่ายสำนักระบายน้ำใช่ไหมเนี่ยเสื้อเขียวๆเนี่ย อันนี้ก็เก่งนะ เก่งในการเปิดท่อ
สองท่อ
กองท่อ วิธีเปิดท่อก็มีอุปกรณ์อย่างนี้นะแฉลง2 อันแล้วก็ ท่อเอาไว้ดัน เมื่อคืนท่วมตรงนี้ที่เราอยู่กันนะวันนี้ก็แห้งแต่ว่าเมื่อคืนก็ครึ่งชั่วโมงมั้งผมว่า
ไอ้ฝาสุขุมวิทน้ำไหลดีแต่ฝาตรงเนี้ย
ทำไมน้ำไม่ไป คืองานเป็นงานละเอียดนะมันต้องดูทีละจุดทีละจุด เอ๊ะแล้วเมื่อคืนดูดเลนรถเลนเยอะไหมเมื่อคืนอ่ะ เลนเยอะใช่ไหม เมื่อคืนเราดูดเลนตรงตลาดอ่ะ
101/1ครับประมาณ
ถ้าเราตั้งแต่จิ้มอีกที
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับวันนี้ว่าจะลงสีอุดม ย้ายมานี่แล้ว
นั่นน่ะไม้อะไม้
อันนี้ก็มา ดูไอ้ตัวท่อของน้ำก็ไหลดีนะ แต่เหมือนก็มีเศษอิฐเศษปูนอยู่บ้างนะ
มันเหินเนี่ยอาจารย์เนี่ย
คือตอนนี้น้ำต่ำ
ไปเนี่ยไอ้นี่มันเชิดขึ้นระดับก้นท่อมันไม่เท่ากัน
ถ้าเกิดน้ำเต็มไป
มันก็เลยไปได้ช้าแล้วไปติด
แล้วไงต้องดูดข้ามเลยเหรอ
ประปา เดี๋ยวเราก็ตอนนี้คือแก้ปัญหาชั่วคราวเนี่ยเราไอ้นั่นก่อน
ใช่เพราะมันตรง แล้วทีเนี้ยผมมันต้องรอมันฝังเก็บ
เป็นโค้งไป
มันเป็นอะไรอะทรายเหรอ
ครึ่งท่อเลย
แยก
เหมือน
ครึ่งท่อ
ปั๊มแต่ถ้าระดับ
แล้วเทศกิจมาไหมไม่เรียกเทศกิจไว้
ไม่เช็คก้นบ่อไม่ได้ต้องเช็คก้นท่อ
อะไรนะ
ไอ้นี่มันติดไอ้นั่นหมดเลยเศษหมดเลยวัสดุ
ไม่เช็คก้นบ่อไม่ได้เวลาไหลต้องดูเช็คก้นท่อต้องเอาหลังว่าเอาตัววัดวัดตัว L คือวัดเนี่ยมันวัดก้นบ่อดูไม่ออก
มีเศษวัสดุเอาเคลียร์หน่อย
ต้องเอาตัว L
เข้ากัน
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวรีบทำเลย ต้องตั้งปั๊มเพิ่มไหมเนี่ย
ตั้งครับเดี๋ยวชั่วคราววันนี้ตรงนี้แล้วก็จิ้มลงไปงั้นก่อน
ทอยออก โอเค คืนนี้เตรียมตัวว่าเราคืนนี้น่าจะลงอีก
บ่ายสาม
บ่ายสามมา
เป็นพื้นที่เขตประเวศ
ทำอะไรนะ พูดถึงอะไร
เป็นประชาชนร้องเกี่ยวกับเหมือนกับสะสม
เมื่อกี้ผมบอกไงท้ายซอย101/1ใช่ไหม
ครับไปดูเป็นซอยว่าจำสารที่70ครับ
เมื่อกี้ชาวบ้านเขามาร้องเรียนไงถึงบอกไปดูยัง
พื้นที่ต่อเนื่องเขตประเวศครับประสานเขตประเวศแล้วครับ
ไปดูให้เรียบร้อยใหญ่นะโอเค
ครับ ได้ครับได้ครับ
พอดีเมื่อกี้มีประชาชนเขาร้องเรียนที่อยู่ปลายซอย 101/1
เนี่ยครับไปเช็คให้แล้วครับนายเพิ่งกลับมา
โอเคอ่ะเมื่อกี้ใครร้องเรียนแล้วจัดการแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคเอาขอบคุณมากไป
ครับ ขอบคุณนะครับ
ไอ้ตรงเนี้ย
ที่ท่านรองผอ.สำนัก
เอาเกน เล็กอ่ะ มันจะได้ไม่เกะกะเอาปั๊มไฟฟ้าตัวเล็ก
นี่เพิ่งทำทางเท้าใหม่เนี่ยของอุดมสุข คนนี้ก็สำคัญนะไม่มาเราก็เปิดท่อไม่ได้เพราะเราเปิดเองไม่ได้
ให้มันเล็กพวกที่มันได้เล็กหน่อย
เข้าใจแต่เร็ว
ใหญ่เกะกะ
เร็วง่ายกว่า
ไอ้ง่ายมันง่ายไงแต่ว่าเดี๋ยวเกะกะ
อยู่ ไม่ ไอ้ปั๊มไฟฟ้าเนี่ย เอาเดี๋ยว
เอาสรุปว่าวันนี้มีทำอะไรบ้าง
เข้าใจ
น้องอาร์ตสรุปนี้มันมีอะไรบ้าง
อยากให้แรงและเร็ว
แรงนั้นเร็ว
และเล็ก
สรุปวันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้เคลียร์ตัวนี้101/1ตามตัวใบพาได้ดีนะโอเค
ย้ายตำแหน่งสาย น้ำที่ไม่พอครับ
ให้ ถอยให้ไกลหน่อยนึง
ครับถอยไกล
โมบายปั๊ม ประจำที่
ไฟฟ้ามา standby แล้วครับเมื่อคืนล้างท่อแล้วเดี๋ยววันนี้ล้างที่นี่ต่อ
โอเค
อย่าง
แล้วไอ้ตัวบางนาตราดนะ
บรรยากาศผมจะติดปั๊มด้านบนทางน้ำลง ผมประสานกับกรมทางหลวงด้วย ตอนคือตอนสุขุมวิทเลี้ยวเข้าบางนาตราดเนี่ยช่วงนี้เป็นพื้นที่ต่ำน้ำท่วมอยู่ครับ
โอเคนี่วันนี้จะเข้าตัวไหนรู้ยังเนี่ย
ผมว่าน่าเข้าหมดนะยังไม่เห็นเมฆเมื่อวานยังไม่เห็นเมฆ
ครับผม โอเคเตรียมดี นั้นรถโมบายผมต้องกระจายนะ
ครับ
ตามพื้นที่ต่าง
แล้วก็เดี๋ยวมันจะตกหนัก
แล้วท่านสุราษฎร์มายัง มาเดินทาง
แล้วระหว่างเดินทางครับ
โอเค เดี๋ยวมีงานไปเปิดงานนิดนึง ก็เดี๋ยวจะมาไล่เช็คตอนบ่ายไอ้ตัวดูดมาดูดจุดที่มันมีปัญหาเลยนะพี่แดงนี่มีอะไรกังวลไหม ถ้าเก่าทิศ
ไม่น่า
ไอ้เมื่อวานพัฒนาการข้างบนเขาบ่นนะท่วมเยอะไหม
พัฒนาการช่วงไหน
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกมาคนใน เหรอ
ไม่น่ามีคือ
มีนิดหน่อยพัฒนาการเมื่อวานมีหน่อยตรงหน้าแบงก์กรุงเทพที่เดิม ที่มีนิดนึงแต่ว่าเร็ว กว่า
52 54จุดเดิมที่ยังเป็นอีก
โอเคอ่ะได้ อ่ะทำท้องแล้ววันนี้ ก็อีก4 เดือนอะเดี๋ยวเจอกันบ่อยๆ
เราจะเร่ง ระบบ เราให้ดีขึ้นอย่างนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับพวกเราไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดงานนิดนึงพวกเราก็อยู่ก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมาดูตอนบ่ายอีกทีนึงขอบคุณมากพี่ เรียบร้อยไหม คนนี้รู้ละเอียดเลยแนะนำเดี๋ยวจะทำให้ตามคำแนะนำนะขอบคุณมากเลยนะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะ โอเคให้ถ่ายผมหน่อยผมจะได้ลาผู้ชมหน่อย สวัสดีครับเมื่อเช้ามีตักบาตรวันวิสาขะวันนี้ก็สวัสดีวันวิสาขะทุกคนนะครับเมื่อเช้าก็ไปทำบุญมาแล้ว
อ้าว
ทำบุญมาฝากทุกคนนะขอให้ จิตใจผ่องใสนะครับแล้วก็พักแล้วพรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อเดี๋ยวจะดูแลเรื่องน้ำท่วมให้นะโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วเฮ้ยเอาน้ำมาให้แล้ว เฮียโอ้โหเอาน้ำมาแจกด้วยโอ้โหขอบคุณมากเลย ใจดีจังเลยขอบคุณมากนะเฮียร้านอยู่ไหนเนี่ย ร้านอยู่ไหนเนี่ย โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ